สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องอดามาตามพ่อลื่นพี่น้อง พ่อลื่นเพิ่นป่วยเป็นโรคไตระยะสุดท้ายพี่น้อง เพิ่นว่ามีแนวทางให้พี่น้อง เลขสองตัวหางเดียวพี่น้อง แม่น้องอดากับแม่นนทิลาเลยอยากเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง เพิ่นก็เป็นปู่แม่น้องนาได้แหละพี่น้อง เพิ่นป่วยเป็นอันไตพี่น้อง แม่น้องดาก็เลยมาเป็นสะพานบุญเพิ่นว่า เอฟ ซี ทางช่องของแม่น้องทยาแม่น้อง แม่น้องนาดา แม่นนทิยาพ่อเฮงคือเป็นช่องใจบุญสุนทานนะพี่น้อง แม่น้องดาก็เลยอยากมาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็เลยบอกแม่บอกเลขแม่น้องดาสองตัวหางเดียวพี่น้อง แม่นองดากับแม่นนทิยาก็เลยขออัดคลิป ขอถ่ายทำลงเด้อเพิ่นก็อนุญาตพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ว่าเพิ่นให้เลขตัวใด ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องระดาพาโชคให้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้ป่วยเนี่ยเนาะ
แม่นเพิ่นเพิ่นเป็นโรคไตไหมพี่น้อง
โรคไตฟอกทุกอาทิตย์บ่
เพิ่นบ่พอก
บ่ฟอก
แม่นจ้ะ
เหตุและผลคือบ่ฟอก
คือบ่บ่มันบ่มีคนไปเฝ้าไปดูแลเพิ่นแหมจ้ะ
พ่อลื่นนี่บ่มีบ่มีลูกบ่มีเมีย
บ่เพิ่นบ่มีลูกมีเมียเด้อพี่น้องเด้อ
คนโสดเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้อายุเท่าใดแล้วพ่อ
อะ
อายุเท่าใดแล้วค่ะ
หกสิบห้า
หกสิบห้า
หกสิบห้าเพิ่นจะหูตึงจักหน้อย
อืม
แต่ว่านนทิยาก็ขออนุญาตใส่เสียงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเอฟ
ใส่เสียงดังให้เด้อจ้ะ
ซี
เกิด
ก็ซื้อนมมาฝากเพิ่นนะคะซื้อนมมาฝากเพิ่นอัน
ศูนย์สอง
อ๋อเกิดศูนย์สองเนาะ
นี้เอามาฝากเด้อค่ะพ่อเกิดศูนย์สองอายุหกสิบห้าปีนะคะเพราะว่านนทิยาไปบ้านน้องแท็กเตอร์เนาะเขาจะผ่านเส้นทางนี้ประจำ
แม่นจ้ะ แม่น
ก็เลยอยากเป็นสะพานบุญให้เพิ่นอ่าเห็นแนวทางแม่น้องระดาว่าแนวทางของเพิ่นมันจะหางเดียว
อืม หางเดียวไหมพี่น้อง
ก็เลยอยากอยากจะเป็นสะพานบุญให้เพื่อ จะได้ช่วยเหลือเพิ่นเนาะ
แม่นคำคำเว้าไปกับเพิ่นก็เป็นปู่ผู้หนึ่งของแม่น้องอดาพี่น้อง
เพิ่นนั่น
อยู่ข้างๆกันนี่แหละ
เวลาไปหาหมอผู้ใดพาไปพ่อไปฟอกไตบ่หรือว่ากินยาอย่างเดียว
เจ้าบ่ได้ฟอกไตเจ้ากินยาอย่างเดียวบ่จ้าได้ยินบ่
ไปไหน
เจ้าไปหาหมอได้ยามากินอย่างเดียวแม่นบ่จ้า
ไปกิน
อ๋อได้กินยาพี่น้องเพิ่นเพิ่นสิเป็นคนโอ้โหอันนี้เพิ่น
อืม
ประจำ
เนี่ยอ๋อกินยา
อ๋อกินยาประจำ
จำ
ผู้ใดดูแล
หมอกฐิน
อ๋อหมอกสิน
หมอกสิน น้อง อันแม่นว่าสิตอบแทนเด้อพี่น้องเด้อ
จากกฐินกับมาโรบาลเม็ด
อ๋อ
อืมจ้ะ
กสินก็มาโรงพยาบาลให้
นี่จะ
อืมคือยานี่ขาดบ่ได้เลยแม่นบ่จ้ะ
อ๋อ เอาห่อยามาให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่ว่ามันห่อหมากพี่น้อง
อ๋อยา
ป๊าดยาโพดยาพอยาหลายคักยาหลายแน่พี่น้องเอ้ย
อืม เพิ่นเพิ่นนี่
โอ้สุดยอดสุดยอดยา
เพิ่นบ่มีลูกมีเมียเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นอยู่นำน้องสาว เพราะว่าที่แม่น้องดารู้เพราะหยังเพราะว่าบ้านเพิ่นบ่ได้ไกลจากบ้านแม่น้องดาพี่น้อง
ว้า ยา ห่อยามึงเนาะ
ว้าห่อยาพี่น้องเอ้ย
สุดยอดอีหลี
โคตรๆห่อยาเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นมีน้องสาว แต่น้องสาวเพิ่นก็ไปทำงานเพิ่นก็ไปทำงานบางมื้อเพิ่นก็กลับค่ำกลับมืดแหมพี่น้อง
อืม
จังซี้แหม
เพื่อเอาแนวทางมาแบ่งปันเพื่อโชคดีได้ช่วยค่าน้ำค่าไฟเนาะก็จะได้แบ่งเบาภาระน้องเพิ่นอีกเนาะ
อืม แม่นจ้ะ อืม แม่นแม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
นะคะ พ่อเลื่อนพ่อเลื่อนฝันบ่ค่ะงวดนี้ฝันบ่หนูขออนุญาตเสียงดังจักหน่อยเด้อค่ะ
เป็นไหน
เสียงดังบ่อันหนูเว้านำได้ยินบ่หนูเว้าเสียง
ได้ยินบ่จ้ะ
ได้ยินได้ยิน
อืม
มีเลขบ่ค่ะมีเลขฝาก เอฟ ซี บ่งวดนี้
เลขเล่นไหน
เลขรัฐบาลไทยนี่ล่ะงวดวันที่สิบวันที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
เดือนสิบเอ็ดเนี่ยวันที่หนึ่งพฤศจิกาเลขจะออกตัวใดได้ยินพ่อเว้าอยู่ก่อนพวกหนูตั้งกล้องบ่ทัน
บ่บ่
แป้งตามดู
เลขก็ได้ก่อนที่เจ้าบอกข่อยตัวอ่ะ
ห้าเจ็ด
โอ้ห้าเจ็ดพี่น้องเด้อห้าเจ็ดเพิ่นว่า
นั่น ห้าเจ็ดมันสิมาบนหรือมาล่างพ่อขออนุญาตใส่เสียงเด้อพี่น้อง
ได้ยินบ่ปู
เอาแป้งถาม
เวลา
แป้งถาม
ปูปูจ๋าปูปูเลื่อนห้าเจ็ดนี่สิออกบนหรือล่างจ้ะ
คิดว่ามันอยู่หลัง
คิดว่าล่างพี่น้องบ่ต้องว่าคิดว่าได้ล่างเลยแหละ
อ่า
เอาล่างเด้อพี่น้อง
นนทิยานนทิยาถามเพิ่นบ่เว้านำให้แม่นรดาถามเพิ่นจังเว้านำ
แม่น้องดา
คิดว่าหลังซะ
อ๋อจ้าจ้าล่างอืม
ล่าง แล้วบนมันจะมาตัวใดแป้งถามต่อ
ปูปูจ๋าบนสิออกหยังข้างบนน่ะ
บนบ่ฮู้ดอก
เออเอาเอาข้างล่างก็พอแล้วเอาพี่น้องล่างอย่างเดียวอือ
อ๋อ ล่างอย่างเดียวกับพ่อเนาะ พ่อลื่นว่าบนบ่ฮู้ดอก
แต่มักหาจิต
โอ้เพิ่น
มักห้า
เลข
มักห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ดหางเดียวโคโลเลยมันบ่พ่อ
ห้าเจ็ดนี่ล่ะ
เคยซื้อบ่ปูเจ้าเคยซื้อบ่เคยซื้อเลขบ่จ๊ะ
บ่
ป้าเพิ่นเป็นคนบ่มักเล่นนะพี่น้องเด้อ
ให้ เอฟซีโชคดีนำเด้อ เอฟ ซี เพิ่นสิได้ซอยค่ายุกค่ายา
อืม
ห้าเจ็ดละ
ค่าน้ำค่าไฟ
เออป้าบอกอยู่จังซี่พี่น้อง
อ่าบัดนี้ย้ำอยู่แต่ห้าเจ็ดนั่นล่ะพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี นนทิยาจะโชว์ตัวเลขครั้งเดียวเด้อค่ะต่อไปนี้เราจะบ่โชว์บ่อยๆเพราะว่ากฎมันออกมาหลายหลายพี่น้องบางครั้งอ่านรายชื่อนี่ก็เสียวคือกันย้านช่องปลิวนะคะจะโชว์แค่ครั้งเดียวจบเอ่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณานะคะ
ดวงดีก็ได้ดวงบ่ดีก็นอน
อ๋อ
ดวงดีก็ดวงดีก็น้อย ฟังเด้อพี่น้องเอ้ยอืม
<laughs> พ่อแล้วบอกว่าดวงดีก็ได้ดวงบ่ดีก็ได้นอน
มันต้องได้เด้อปูมันต้องได้ปูมันต้องถือเลขหางเดียวนี่
งวดนี้ออกซื้องวดแรกให้ เอฟ ซี โชคหมานนำเด้อ
เลื่อนเด้อพี่น้องอืมพอลื่นเนี่ยเพิ่นเป็นคนนั่นเพิ่นมีโรคประจำตัวพี่น้องเด้อเพิ่นไอ้โรคโรคไต
เอาโซ่ทีละคนนะ
โรคไตระยะสุดท้ายได้ลูกพี่
บ่
แม่นจ้ะเพิ่นเป็นโรคไตระยะสุดท้ายพี่น้องเพิ่นบ่ได้ฟอกเด้อเพิ่นกินยาตลอด
ไปฟอกบ่ได้ต้องมีคนพาไปเนาะ
มันไปฟอกบ่ได้บ่มีบ่มีคนพาไปเพราะว่าเอื้อยน้องก็
ค่าใช้จ่ายสูงเนาะ
ค่าใช้จ่ายก็สูงเพิ่นก็เอื้อยน้องน้องเพิ่นก็เป็นคนบ่บ่ได้มีฐานะนะพี่น้องหาเช้ากินค่ำปฏิไปที่หนึ่งก็ต้องจ้างค่ารถค่าลาไปแม่พี่น้องก็เลยยาก
บ่มีรถเนาะ
โอ้มีรถไปไสมาไสก็ยาก
ค่าใช้จ่ายก็สูงก็เลยบ่ได้พาไปฟอกก็เลยพากินยาอย่างเดียว
แม่น แม่น เพิ่นกับเพิ่นก็บ่อยากรักษาเพิ่นว่าเพิ่นสิขอกินยาจั่งซี้แหมเพิ่นเพิ่นบ่อยากเป็นภาระให้น้องหลายจั่งซี้นะจ้ะ
อ๋อ เพราะว่าพ่อลื่นนี่เป็นคนบ่มีลูกบ่มีเมียตั้งแต่เกิดมาโสดตลอดยังไม่สละโสดนะก็ยัง
แม่น โสดอืมอืม อืม จะโสดต่อไป
<laughs> โสดต่อไปนะ
แม่นบ่ปู่
เพิ่นก็อยู่กับน้องเพิ่นนะคะ
สิโสดต่อไปแม่นบ่จ้า
สรุปว่า
แม่น
แม่นนะ
แนวทางเพิ่นฝาก เอฟ ซี ห้าเจ็ดหางเดียวเด้อพี่น้องพิจารณานะคะ เป็นแนวทางหา
อืม
ไอ้เจ็ดละ
ซื้อสลากกินแบ่ง
อืมหาเจ็ดลางพร้อมพี่น้อง
แบ่งรัฐบาลเพิ่นบอกห้าเจ็ดล่างหางเดียวนะคะ
อืม อืม
เพิ่นบ่ซื้อนะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ป่วยเป็นโรคไตนะคะ แต่ว่าบ่ได้ไปฟอกไตเงินบ่มีกินยาอย่างเดียวที่นนทิยาให้เบิ่งยาห่อบักใหญ่หนึ่งนะคะ ตัวเลขห้าเจ็ดเพิ่นก็ว่าห้าเจ็ดล่าง แต่ว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณานะคะ ซื้อบนซื้อล่างนำนะ
แม่นจ้ะตัวเดียวเนาะเลขง่ายๆเลขตัวเดียวพี่น้อง
เนาะ ซื้อกลับนำนะคะไปกลับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนนทิยาจะขึ้นหน้าจอครั้งเดียวจบนะคะแต่บ่โชว์บ่อยๆ
อืม อ่าลมแห้งแต่ปูปูจ๋ากินข้าวไป
ฮะ
ได้กินข้าวยังจ๊ะ
เนี่ย
กินแล้ว
กินแล้วอ๋อกับข้าวมันก็เตรียมไว้น้องเพิ่นเตรียมไว้ให้
อืม
กินแต่ข้าวต้มส่วนมากเพิ่นว่า
อืม
กับเขา
อืมต้มข้าวมันบ่จ้ะ
ค่ะ
กินแซ่บบ่ปู
ก็พ่อกินนี่แหละ
อ๋อจ้ะจ้ะ
อืมอืม
กินผมบ่ตาย
เออกินบ่พอตายพี่น้อง <laughs> หลายเทื่อได้เบิ่นพี่น้องเพิ่นสิตายหลายเทื่อเลยแม่น้องดาก็จะจะอยู่เด้
อื มอืม
มาเห็นมื้อน่ะไปหาหมอก็ว่า
มันหลายเดือนแล้ว
หลายเทื่อได้พี่น้องเพิ่นสิตายแม่พี่น้อง
บ่
แม่นมีวันอาทิตย์ก่อนเนี่ยก็ว่า
อืม
ไปนอนโรงพยาบาลว่าบ่มีแฮงแม่จ้ะแม่น้องดาก็มาส่องเบิ่งอยู่ก็เลยว่า
บ่ตายหรอก
อืมบ่ตายบ่ทันฮอด
อยู่จักแปดสิบกว่านี่เด้อ
ฮอดเลขแปดก่อนเด้อพ่อเด้อ
ยินบ่ปู่
ฮะ
ให้ฮอดเลขแปดก่อนเด้อจั่งไปคันสิไปบ้านใหม่อีหลีก็ได้ <laughs> นนทิยาเว้าหยอกเพิ่นเพิ่นว่าบ่ตายดอก
อ่าเย็นคักพี่น้องไอ้ลมเย็นจ่วยๆอย่าลืมเด้อพี่น้องนี่เลขพอลื่นเด้อพี่น้องห้าเจ็ดตัวเดียวเน้นล่างพุ่นว่าเฮาก็ไปบนไปล่างเด้อพี่น้องเด้อแต่เพิ่นมักล่างพุ่นว่าปกติปู่ข่อยนี่เป็นคนบ่มักเล่นเลขพี่น้องเพิ่นบ่รู้เลขซ้ำ
อืม
แต่เฮาก็ไปพิจารณานำกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าหลายรอบเลยลูกพี่ข่อยสิมาหาเพิ่นนะแต่ว่าประสบโอกาสคือข่อยอยากอยากถ่าเจ้านะเพราะว่าหนูห่นูเห็นเพิ่นหนูก็อีต้นแม่หนูเลยว่าชีวิตหนูก็ลำบากนะหนูว่าแต่ว่าหนูเห็นเพิ่นเพิ่นก็ว่าโอ้เฮาก็ไปหานี่เป็นหยังคือไปหาปู่กันนะวะ
อื ม แม น ช่องน้อยมันบ่มีเงินผ่านเนาะ
แม่นจ้ะคำคำ
มันต้องอาศัยช่องใหญ่มาปั่นช่วย
แม่นคำแม่น้องแม่น้องดาถ่ายทำลงไปกะ เอฟ ซี มันก็มีอยู่พูดถึงเนาะหลวงพี่แต่มันก็บ่ได้บ่คือ
อืม
F คือช่องใหญ่นะพี่น้องเขาก็เป็นสะพานบุญนำกันพี่น้องเอ้ย
ส่วนมาก
เห็นเพิ่นก็อีต้นไหมพี่น้อง
เอ่อรายได้มันจะมาจากช่องใหญ่ที่เอฟซีเพิ่นเพิ่นฝาก
แม่นเพิ่นบ่มีรายได้อิหยังพี่น้อง มีแต่รายได้ผู้เฒ่า
มีแต่เงินเดือนผู้เฒ่าแม่นบ่
แม่นจ้ะบางเดือนนะพี่น้องบางเดือนเพิ่นบ่เพิ่นบ่มีเงินเพิ่นก็บ่ไปต่อยาเพิ่นก็บ่ไปแม่นจังซี่แหม
อืมอือๆ
แต่ เอฟ ซี เฮาก็มีแต่เนาะมีแต่ผู้ใจดีแหมพี่น้องพูดถึงคุณใจบุญสุนทาน
นะคะมีแต่คนใจบุญสุนทานนะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญช่วยค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ายาพ่อรื่นนะคะที่โดยที่ไม่เกี่ยวกับตัวเลขนะคะติดต่อนนทิยาโดยตรง ศูนย์ เก้า แป ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่ นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่ อยากซอยค่าน้ำค่าไฟ
ค่าไฟเพิ่น
อยากซอยค่ายุกค่ายาค่ารถค่า เอ่อ
ค่ารถค่ายาเพิ่นพี่น้องอืมไปหาหมอ
ที่ไปหาหมอนะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ
บางบางบางงวดเพิ่นบ่มีเงินเพิ่นก็บ่ได้ไปหาหมอพี่น้อง
นะคะ อืม
ต้องขาดยาจั่งซี้แหมพี่น้องเอ้ย
นะคะ นะ แต่ว่าแนวทางพ่อรื่นหางเดียวโคโลเธอจะสู้ดู
อืมอืม พอแล้ว
หางเดียวโคโลห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ด
จ้ะ ออกมาแล้วใช้โยเลยเด้อปู่เด้อ
สามารถซื้อได้บนล่างนะคะให้เป็น
เพิ่นน่ะเพิ่น
ให้เป็นตัวเลขโชคลาภให้เอฟ
อืม
ซี โชคดีโชคหมานกับแนวทางของพ่อลื่นเด้อค่ะจะได้ซอยค่ายุกค่ายาค่ารถพาไปหาหมอนะคะ
พ่อลื่นเด้อค่ะ อืม อืม
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่น้ำลูกน้ำหลานโดนๆเด้อให้อยู่ฮอดร้อยปีเด้อพ่อเด้อ
มันยืนอยู่นำอยู่นำลูกนำหลานนานๆอืม อยู่บ่ละร้อยปีปู่
อันเว้าว่าแปดสิบว่าหันเว้าหยอกเพิ่นซื่อๆเด้อค่ะ
เออๆ อืม
แต่ว่าต้องเว้าเสียงดังเนาะเพิ่นจั่งได้ยิน
อยู่กับลูกกับหลานนานๆแม่นเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยได้ยินแหมพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นจะหูหนักจักหน่อยนะคะ
อืมหูหนักได้จักหน่อยจ้ะ
อ่า
มันหลายโรคนะเพราะว่ามันมันมีโรคหนึ่งมาแล้วมันก็หลายโรคมารวมๆกันแหมจ้ะ
แม่น เรากินยาหลายก็มีโรคแทรกซ้อนโรคไต
แม่นๆจ้ะ
โรค
จ้ะ
โอ
ความดัน
้
อ่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะขอบคุณหลายๆเด้อปู่เด้อ
ขอให้โชค ขอให้หมานนะคะ